ครับ สวัสดีครับบ่าวเสง Channel ครับ
สวัสดีค่ะ เจพัดผ้ารวยเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
มื้อนี้เจพัดกับบ่าวเสก็มีแนวทางมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ
ครับผม
กดติดตามเด้อค่ะถ้าอยาก
กดแชร์นะครับ กดแชร์
ค่ะ กดติดตามกดแชร์เนาะค่ะเนาะกดกระดิ่งคันบ่อยากพลาดในคลิปตัวเลขเด็ดๆเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม
มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เจพัดกับบ่าวเสมีสายด่วนจากปู่578เด้อค่ะท่านผู้ชมว่าเพิ่นสรุปเม็ดเดียวเลยค่ะล่างอย่างเดียว
ครับผม
ล่างอย่างเดียวเม็ดเดียวเนาะค่ะเนาะ
ตอนแรกก็ว่าวันที่28 29นะครับเนาะแต่ว่าปู่เพิ่นให้ปล่อยแล้วครับ
แม่น เพิ่นเปลี่ยนใจเพิ่นว่าตอนแรกปู่นึกว่ามันมี31วัน
ครับ
ปู่เพิ่นก็นับผิดเนาะค่ะเนาะเพิ่นเปลี่ยนใจเพิ่นว่ามันได้ปล่อยแล้วก็ปล่อยไปโลดเพิ่นว่าจั่งซี้ที่จริงเพิ่นก็บอกเจพัดมาตั้งแต่มื้อแรกแล้วล่ะค่ะ60กับ61 เลขเพิ่นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเฮาก็มาฟังเสียงเนาะค่ะเนาะมาฟังเสียงปู่ไปนำกันเนาะค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะช่องเจพัดผ้ารวยเนาะค่ะเนาะช่องบ่าวเส
ครับ ครับ
Channel เด้อค่ะ
ครับ
กดติดตามกดแชร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชม
ปู่ ครับผมตอนแรกปู่เพิ่นก็ให้
ค่ะ
ไอ้สูตรมาไล่นะครับ สูตรมาไล่มาก่อน
สูตรมาลัยสูตรมาลัย 31กับ32เนาะเป็นสูตรมาลัยเด้อค่ะ31กับ32เป็นสูตรพวงมาลัยแต่ว่าสูตรพวงมาลัยงวดที่แล้วก็ได้8เด้
นะครับ ครับ ครับ
ท้าย8เด้อค่ะมันก็ออกที่58 งวดนี้สูตรมาลัยเพิ่นได้ 3เพิ่นก็เลยให้23กับไอ้13เนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ เพิ่น ครับ แต่ว่าตัวเด็ดเพิ่นว่าตอนแรกเพิ่นจะให้สองหางนี่เพิ่นว่าจะให้วันที่28
แม่น
29นะครับเพิ่นว่าจะปล่อยนะครับ
จ้ะ ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็ให้อนุญาตใหม่แล้วนะบัดนี้เฮาก็จะปล่อยแล้วครับ
แม่น อนุญาตใหม่แล้วเฮาก็มาฟังเสียงปู่ไปนำกันเนาะค่ะว่าปู่เพิ่น โทรมาว่าคุยกันว่าจั่งใดแหน่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ว่าเพิ่นสิเว้าว่าจั่งใดเฮาก็มาฟังจากปากปู่เนาะค่ะเดี๋ยวเจพัดถ่ายคลิปเจพัดก็จะแปะไว้ให้ตัวเดียวเด็ดๆเลยเด้อค่ะเด้อ
ครับผม ครับ
ค่ะฟังนำกันเนาะค่ะ
กับ61
อืม
ไปหาลอตเตอรี่ไปหาลอตเตอรี่
โอ้
แต่ว่าลงสูตรพวงมาลัย
อันสูตรพวงมาลัยเนี่ยตัวใดแน่ของปู
ร้อยมาไล่มันได้32กับ33
32กับ33
เออ
โอ้ครับผม ตัวนี้เนาะครับเนาะ สูตรพวงมาลัยเนาะครับเนาะตัวใดของปู
23
32กับ31 200มาไล่น่ะแต่ว่าก็พูดก็บ่มั่นใจหรอก
ครับ
บูมั่นใจ60กับ61พุ่น
ครับ แต่ว่าอันมีอันเลขวิ่งบ่ปู
เลขวิ่ง7กับเลขวิ่งมากัน7กับ8มา8บัน0กับ1
วันนี้0กับ1เนาะครับ
เออเออ0กับ1ล่างอ่ะ
ครับ
งวดนี้เพิ่นก็ให้มาสองหางงวดก่อนเพิ่นก็ให้85 05มันเลขมันเด่น7กับ8กูก็เลยว่ามันบ่มีนี่มันบ่ได้ติด7กับ8ตัวนะเลขคู่เดียวบัดนี้มาออกสัก58ออกครับ เพิ่นให้มาน่ะ10งวดคือตลอดงวดนี้เพิ่นก็ให้มา สองหางงวดก่อนเพิ่นก็ให้85 05มันเลขมันเด่น7กับ8กูก็เลยว่ามันบ่มีนี่มันบ่ได้ติด7กับ8ตัวนะ
ครับผม
เออเอาไปซื้อหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนยังไงมันก็ได้ลงอยู่แล้วล่ะ
ครับ
เออ
ครับ สิได้เข้าไปหาปู่แล้วครับ
เออ
ครับ ครับ นั่นก็เป็นเสียงสัมภาษณ์ปู่นะครับ ปู่เพิ่นให้มานะครับ
ค่ะ เป็นเสียงสัมภาษณ์เนาะค่ะเนาะ
สองหางที่
ปู่มั่นใจ 60 กับ 61 เนาะ
ครับผม
แต่ว่าล่าสุดนี่ ปู่ 60 นี่ สูตรดับของปู่น่ะ ปู่ตัดออกไปแล้วเด้อ
ครับ เหลือหางเดียวครับ
จ้า เหลือหางเดียวแต่ 61 เท่านั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สำหรับสูตรตัวเลขแนวทางเพิ่นว่าเลขเพิ่นมีที่มาเด้อค่ะ
ครับผม
แต่ว่าที่มาแต่ไสก็บ่มีผู้ใดรู้เนาะค่ะ แต่ว่าเลขมีที่มาเพิ่นให้มาที่ว่าเพิ่น
10 งวดแล้วนะครับ
10 งวดแล้วเด้อค่ะ
10 งวด
10 งวดแล้วถืกตลอดเด้อค่ะเด้อ เลขชุดนี้เนาะค่ะ
ครับ
ตอนแรกเพิ่นให้ 60 กับ 61 ปู่มั่นใจค่ะ ปู่ก็ได้เน้นย้ำบอกเจ๊พัดกับบ่าวเสไปหาลอตเตอรี่ไว้
ครับผม
ไปหาลอตเตอรี่ไว้ แต่ว่าเจ๊พัดก็ได้มาแล้วล่ะค่ะ อย่างละใบเนาะค่ะเนาะ
ครับ
บัดที่นี่ปู่เลยว่ามาตัดอีก ปู่เอาสูตรเลขดับปู่น่ะ มาตัดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สูตรเลขดับตัดออกไป 60 นี่คือปู่ตัดแล้ว เหลือตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เหลือตัวเดียวเม็ดเดียวเน้นๆ ล่าง แต่ว่าเพิ่นก็ว่าให้กลับไว้นำอยู่เด้เนาะ เลขเพิ่นน่ะ เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นให้ 85 มันก็ออก 58 เนาะค่ะ
ครับ
งวดนี้เพิ่นว่า 61 ก็ไปกลับเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เจ๊พัดบอกว่าคิดว่าน่าจะไปกลับ แต่ว่าล่าง
ครับ เลขมันหางเดียวครับ กลับไว้ก็ดีครับ
กลับไว้ก็ดีเนาะค่ะเนาะ ครับ 61 แล้วก็เฮาก็ซื้อ 61 ไปกลับ แล้วก็ล่างอย่างเดียวเด้อค่ะท่านผู้ชม นี่เพิ่นสรุปมาหมาดๆ เด้อเลยเด้อค่ะ ที่จริงนี่ 60 กับ 61
ครับ
60 กับ 61
ปู่เพิ่นให้ 60 กับ 61 ครับ มา
แม่น
มาก่อนนะครับ
เลขท้ายนี่มันสิเป็น 0 กับ 1 แต่ว่าท่านผู้ชมบ่นี่ เฮาก็เจ๊พัดว่าจะลงอีกคลิปหนึ่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่ เพราะว่ามันจะมีเลขที่ว่าสูตรพระเกจิดังๆ เนาะค่ะ ที่เพิ่นให้เลขแม่นๆ นี่
ครับ
สามสี่องค์เนาะค่ะ สามสี่เกจินี่ เพิ่นจะให้เลขค่ายตรงกันที่ว่าล่าง 0 ติด 0 กับติด 1 เนาะค่ะเด้อ
ครับผม
ติด 0 กับติด 1 แล้ว ที่นี่เฮาก็มาเบิ่งนี่ เลขปู่ 578 นี่เนาะค่ะ เพิ่นให้ 60 กับ 61 โอ้ เจ๊พัดว่า อ้าว ตรงกันหมดแล้วบาดนี้
ครับ
ตรงบัดใดออกบัดนั้นเด้อค่ะ บาดนี้ปู่ตัดเลยค่ะ รอบสุดท้ายนี่ปู่ตัดเป็ดสูตร เพิ่นเอาสูตรตัดของเพิ่นบ่เคยหลุดเด้อค่ะ สูตรตัดของปู่
ครับ
แล้ว 71 นี่มันก็ห่างกันเกินไป สูตรอันนั้นปู่นะแม่
ครับ
แล้วบัดนี้เฮาก็สูตรหยังก็ซ่างเถอะเนาะค่ะ นี่เฮาเอาเน้นๆ เลย 61 เม็ดเดียวล่าง กลับไว้จักหน่อย ไปกลับ ไปกลับ 6116 ล่างเม็ดเดียวค่ะ
ครับ มีที่มาครับ
เลขมีที่มา
ครับ
เป็นตามเสียงที่เพิ่นสัมภาษณ์ล่ะค่ะหมายถึงที่เพิ่นโทรถึกคุยกับเจ๊พัด
ครับ
หมายถึงว่า เพิ่นมั่นใจ
ครับ
10 งวดแล้วค่ะ 10 งวดแล้วบ่เคยพลาดเด้อค่ะเลขชุดนี้
ครับ ครับ
เฮาก็มาเบิ่งว่างวดนี้
มันจะเป็นจั่งใดครับ
มันจะเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ตัวเลขสิเข้าสิหลุดเฮาก็บ่รู้เนาะค่ะท่านผู้ชม อันนี้
ซื้อไว้ก็ดีครับ เพราะว่าแค่หางเดียวนะครับ
มันก็หางเดียวหนึ่งเนาะค่ะ เฮาก็ซื้อติดไว้ มันก็บ่ได้เสียหลายเนาะค่ะ
กลับไว้จักหน่อยครับ
แม่น
มันก็บ่เสียหลายนะครับ
ไปกลับไว้จักเล็กจักน้อยเนาะค่ะ ซื้อลอตเตอรี่มาเสี่ยงไว้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นเลขล่างอยู่แล้วเนาะค่ะ ลอตเตอรี่มันนั่นอยู่แล้ว เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นก็ 5885 งวด 85 เลย เพิ่นให้ 85 เด้อ 85 กับ 05 เพิ่นให้งวดที่แล้ว บัดนี้เพิ่นให้ 60 กับ 61 มันก็สิเป็น 16 หรือว่า 61 แต่ว่า 60 ปู่ตัดแล้ว แต่ว่ากันไว้จักหน่อยก็ดีเด้อค่ะ เพราะว่าก็บ่แน่เนาะ
ครับ
ก็กันไว้ แต่ว่าปู่ว่ามันดับ มันดับไปที่เรียบร้อยแล้ว ส่วน 60 เพิ่นเอาสูตรของเพิ่นตัดไปแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ก็แนวทางเนาะค่ะ เม็ดเดียวค่ะ
ครับเอาไปพิจารณาครับเรียกซื้อเรียกหาสลาก
ซื้อง่ายๆ แม่น บ่ได้ตัดสินใจยากดอกค่ะ ปู่เพิ่นก็ค่อนข้างจะมั่นใจ เลขอันนี้มีที่มา 10 งวดแล้วเด้อค่ะ เลขมีที่มา
ครับ
นี่เนาะค่ะเนาะเจ๊พัดก็มาอัพสายด่วน
ครับ
สายแบบว่าให้
จวดจ้าดจักหน่อยครับ
จวดจ้าด ย้านบ่ทัน ย้านท่านผู้ชมบ่ทัน ซื้อลอตเตอรี่ย้านมันดัง ย้านมันอั้นค่ะ มันสิซื้อบ่ได้
หาซื้อยากอยู่เด้
แม่น มันยากอยู่เด้ แต่ว่าตอนนี้กำลังซื้อได้ บ่มีปัญหาเด้เลขตัวนี้น่ะ
ครับ
อีกจักหน่อย 2-3 มื้อเนาะค่ะ มันจะซื้อบ่ได้
ครับ
เฮาก็ไปซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ สนับสนุนลอตเตอรี่เลยค่ะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเจ๊พัดก็ได้จัดไว้แล้วล่ะค่ะ อย่างละใบ 60 กับ 61
ครับ
ก็บ่ได้กลับไว้คือกัน
ตอนแรกปู่เพิ่นก็ให้ 60 61 มานะครับเนาะ เจ๊พัดกับบ่าวซีก็ไปซื้อไว้
ไปซื้อไว้ 60 กับ 61
ปู่มาตัดอีกครับ
ตัดบัดนี้เหลือ 61 ตัวเดียว
ครับผม
ง่ายกว่าเก่าอีกค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ คลิปนี้ก็เจ๊พัดก็กับบ่าวเสก็มีแนวทางของปู่ 578 เนาะค่ะเนาะ
ครับ
อัพ
ครับ สายด่วนครับ
สายด่วนเลยค่ะ ล่าสุดก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบตัวเลขเด็ดๆ ดีๆ ข่าวสารเนาะ
ครับผม
ค่ะ สุดท้ายนี่ก็ขอฝากช่องเจ๊พัดพารวย ช่องบ่าวเสแชนแนลเนาะค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ